โตโยต้า Z-edition ป้ายศูนย์
<laughs> ก็สวัสดีครับผม วันอาทิตย์ 23 เมษายน 2566 นะก็รีวิวส่งงาน เหมือนเดิมเหมือนตอนนี้ก็ 6 โมงแล้ว 6 โมงเย็นนะครับ ก็เป็น Toyota Revo ครับผมตัว Z Edition นะผมตัวนี้นะ เป็นตัวมิดนะ ตัวมิด4ประตูนะ ตัวนี้ก็จากเดิมโรงงานไม่มีพับไฟฟ้าแน่นอนนะครับ ลูกค้าก็นัดเข้ามาติดตั้งเพิ่มชุดพับนะก็จัดการให้เรียบร้อยผมลูกอันนี้ลูกหนักไอ้นัดมาจากรังสิตนะครับ พูดผิดพูดถูกอยู่ นี่ก็ใส่พับออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เป็น รถใหม่ป้ายแดงนะครับ ตัวนี้ใช้กระจกเดิมนะใช้กระจกเดิมทำนะครับ ก็ รถล็อกไม่ล็อกนะผมก็ดูที่กระจกมองข้างได้เลยนะครับนี่ นะครับช่วยเตือนเราได้แน่นอน 100% นะครับ ตัวมอเตอร์ผมก็เป็นมอเตอร์แท้ตรงรุ่นนะใช้กระจกเดิมนะใช้กระจกเดิมทำก็ใช้มือพับได้เลยนะครับไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมันก็ลั่นนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ เครื่องยนต์สตาร์ทติดระบบไฟก็ไม่ฟ้องไม่โชว์แน่นอนนะครับผม ตอนนี้ก็ 17:54 น.ครับผมก็ใกล้จะ6 โมงแล้วเนี่ยครับสวิตช์นะผมก็เป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะ เนี่ยมีไฟด้วยนะครับเปิดไฟดี นี่ผมอันนี้ก็กดพับเข้ามานะไม่ปกตินะไม่ต้องกลัวนะครับผมประกันให้เลย3 ปีนะครับไฟเลี้ยวโอเค นี่ลูกค้ามาไกลหน่อยนะผมก็ต้องเทสระบบให้ดีๆนะก่อนปล่อยรถ ครับ ปรับเลนนะครับผมก็ใช้งานปกตินะครับ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก็จะเป็น สวิตช์กับกรอบเดิมนะผมใคร ที่อยากใช้สวิตช์ กรอบเดิมเจาะเอาก็ได้นะผมก็ save ค่าใช้จ่ายลงมานะ ถ้าจะใช้กรอบตรงรุ่นก็ซื้อเพิ่มนะครับ 1,000 บาทนะครับผมเบิกศูนย์ก็ไม่ถึงหรอกนะครับ แต่ก็มีส่วนต่างนิดนึงนะครับ นี่ก็ล็อกรถนะครับผมโอเคแล้วผมก็เสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยวจะให้ดู location นะครับผมสำหรับร้านใหม่ ที่จะเข้ามานะผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็เข้ามาทำที่บ้านนะที่บ้านเลย ร้านเก่าก็ นี่เป็นถนนใหญ่นะครับผมตรงรั้ว ก็เลี้ยวเข้ามาประมาณ50 เมตรนะครับ50 เมตร โอเคนี่เป็นโครงการหมู่บ้านนะผมก็ ส่วนมากก็ยังไม่เสร็จนะ โอเคครับผม ก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับนี้นะลูกค้าจากรังสิตนะครับสนใจก็ติดต่อครับผมช่างก๊อฟเหมือนเดิมนะ บริการติดตั้งนะ โอเคขอบคุณครับ